เอาหนึ่งสองแล้วไปไปแล้วไปว้าวว้าวยังยังยังไม่ได้
เอ๊ะดูดูไปหมดเลย
ไม่ได้ โอ้ยไหนไหน สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมผมพอกับต้นคนดี วันนี้ต้นคนอีสานจะมาเรียนวาวสีน้ำตาลครับเพิ่งจะเรียนไปแล้วครับ พอดีบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะเพราะว่าลมมันแห้ง ไอ ผมจะมาเอาลงมาแก้ครับเพราะว่ามันยังมียังยังมีอาการที่เอียงไปด้านซ้ายมือครับผมอย่างเกมสาวลงเลยครับไปเกมเฮา นี่ครับว่าวจุฬา สีน้ำตาลครับขึ้นแล้วครับนี่ครับยังมีอาการเอียงอยู่ครับเวลาเจอลมแห้งครับ นี่ครับพี่น้อง ยังมีอาการเอียงครับ เดี๋ยวจะให้น้องเกมเอาลงเอาลงครับผม มาถ่ายชมกันเลยครับ เห็นครับพี่น้อง ไปแล้วครับ นี่ครับว่าวจุฬาสีน้ำตาลครับ ยังมีอาการเอียงครับแต่ว่าเจอลมแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาแก้อาการนะครับเนาะ ยังเป็นอาการที่อาการหนักหัวอยู่ครับ <coughs> ไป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  โอ้ครับ น้องเจมส์ครับผม นี่ครับ มีอาการม่วนอาการหนักหัวอยู่ครับ ลมแห้งครับมื้อนี้ ลมแห้งครับพี่น้อง นี่ครับกำลังเอาลงครับ นี่ครับก็ต้องเกมครับกำลังสู้กันครับ กับว่าวจุฬา หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ โอ้โห เมื่อนี้ครับหนักหัวครับเอียง เอียงทะเลทะเลเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาแก่เนาะ บานมันที่เอียงไปทางพุ่นบัดนี้ เนาะ นั่น เปีหาวมาแล้วครับ เปีห้าวห้าวเปีมาแล้วครับโอ้โหครับผม มา มาแล้วครับปีฮาวครับผม ดาราประจำช่องโออิกี้ครับ เดี๋ยวมาถ่าย เรื่องใด โอ้ไทยบอก
เหตุการณ์ครับผม
โอ้โหมาสังเกตการณ์ครับผม
ปล่อยก่อนไปก่อน
ปีกแตกลำหนึ่งใกล้ทุ่งจากลมแห้งครับ เออ นี่ครับพี่น้องเจมส์กำลังเอาลงครับ หาเบิ่งว่าน้องเจมส์จะจับเข้าได้บ่ครับ มาถ่ายชมกันเลยครับ จับเข้าให้ได้เด้อ โอ้โหครับ กำลังสู้กันแบบมันครับ จับเข้าให้ได้เด้อ โอ้ เอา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  เอา เอา โอ้โหครับมีอาการหนักหัวแล้วครับเนาะ เดี๋ยวสิขยับ ฮะ โอ้ครับถอยลงมาครับ โอ้โหโอ้ย ที่ ที่มาจับ
เยอะเยอะนึกบาทเนี่ยเยอะเนี่ยนึกบาทเนี่ย
เอาดิล่ะเดี๋ยวจะแต่งก่อน
เยอะเนี่ยนึกบาทเนี่ยเร็ว
เดี๋ยว เอาหนึ่งสองสามไปไปแล้วไปโอ้ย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 ไม่ได้
เตะหนูหนูไปหมดแล้วไงเตะหนู
ไม่ได้ โอ้ยไหนไหน
หนูไปหมดแล้ว
โอ้ยไหนไหนโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยเลยละเบา
นี่ยังวะโอ้ย
โอ้
ยางโลขึ้นเลยบาท
ย ตายเหรอนักแข่งเป็นยังไงเหรอบาน
โอ้ยโอ้ย
ฮะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยห่าวเลย
โอ้ย โอ้ย
หัวซักกินเลย
โอ้ครับ เดี๋ยว
ยังไงยังไง
โอ้ยครับพี่น้อง ไอ้ ไอ้ใช่ปะ เขาเรียนว่าเอาด้านการฟังโอ้พ่อใหญ่นั่นไล่ข้วย นี่ครับ ว่าวจุฬา ตัวสีน้ำตาลนะครับเนาะ ที่มาแต่งใหม่ครับ
มันเป็นอย่าง
มันมันเอียงมันหมุนปีกมันโอ้ลมแข็งปล่อยก็มือก็ได้เด้นั่น นั่น นั่น
เบา
นั่นเบาดี มึงลองทำท่าปล่อยกับมือมึง ปล่อยไปเอากดหัวมันลงอีก
เหลาหน่อยเลยวะ
แต่ว่ากูแข็งโกกไว้นะปีกปลายปีกแต่ว่าขอเสียมันปลายปีกมันรับลมบ่ได้บัดนี้
แห้ง
เออ ลมแห้งมันอยากเปียบัดนี้
ไปทางไหนวะ
ฮะ
ไปทางหุ่นบ่
แมน บานพ่อมันเจอลมมันไปทางนี้
หรือหรือลมแห้งไปทางไหนบัดนี้
ทางพี่ กูจะว่ากูขยับหัวลงอีก ขยับหัวลงจักหน่อยนะ ครับผมก็เอาลงไปที่เรียบร้อยครับ
แต่งไหมแต่งไหม
เดี๋ยวจะมาแต่งใหม่ครับผม หัวลงจักหน่อยนะ นี่ครับพี่น้องมาถามเบิ่งเลยครับ ว่าจะขึ้นแนวไหนนะครับเนาะ ก็จุฬา หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ เดี๋ยวให้สร้างเกมแล่นให้ครับ มาถ่ายชมกันเลยครับ โอ้ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง ไอ้ วาวจุฬาร้อยห้าสิบสีน้ำตาลนะครับเนาะเบิ่งอาการมันจะเข้า ว่าอาการเป็นแนวไหนครับ เสียนเกมกำลังไล่ครับ สีน้ำตาลครับร้อยห้าสิบเซนครับผมส่งให้พี่ทางอุบลราชธานีนะครับเนาะ อนุดังดีครับ เอาเบิ่งอาการเลยครับว่ามันขึ้นแนวไหน ขึ้นแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ อ้อจุฬา ร้อยห้า สิบเซนติเมตรครับเดี๋ยวไปเบิ่งเกมเลยครับว่าเราจะเป็นแนวไหนนะครับเนาะ ลำหนึ่งอีกลำหนึ่งครับ ใช่ละวาวสองห้องนะครับเนาะ วาวสองห้องของน้องเพิ่นมาแลนน้ำครับแต่ว่าอยู่ด้านข้างนะครับเป็นบันของบันน้องแก่ครับ ขึ้นแล้วครับว่าวจุฬา โอ้ โอ้พอลมแห้งครับพี่น้อง ลมวางเวียนนะครับลมแห้งแห้งครับพี่น้อง ขึ้นแล้วครับ ลมมาเป็นบาทครับ ผมเดี๋ยวพายางไปหาหนังเกมครับ นี่เอาครับได้พี่น้อง จวดจวดครับลูกนี้ ครับลูกมีครับ ไปผูกไว้เลยก็ได้เจม เจม ปลูกไปเลย นี่ไงหนักบ่ จูบบ่ มัดไว้แล้วบ่ มัดเนี้ยไป เออ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง ขึ้นแล้วครับว่าวจุฬา ร้อยห้าสิบเซนครับ สั้นดีครับพี่น้อง ขึ้นดีครับ แต่เสียดายบ่ได้เอาไว้ข้างขึ้นนะครับเนาะ เสียดายแห้ง อยากนักเสือกเนี่ยครับ ใส่เสือกเบอร์สองจุดห้าครับ ใส่เซฟไว้นะครับเนาะ ลมดีครับ ครับพี่น้องขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้เจอลมแห้งครับ เจอลมแรงสักหน่อยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ขึ้นดีครับผม ไอ้ธรรมะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ต้นคนอีสานแล้วก็ ฝากแฟนเพจ Facebook ว่าวจุฬาสิงห์บนน้ำเด้อครับพี่น้อง อย่าลืมขอไปกดติดตามผมน้ำเนียครับผมนี่ครับก็ลองไปที่เรียบร้อยครับเดี๋ยว พอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ